แม่ใหญ่เก๋พามาเลาะริมทะเลอยู่ข้างหลังแถวอะไรนะเทคนิค เทคนิคสมุทรปราการเนี่ยเข้ามาทางข้างหลังไม่รู้ว่าตรงไหนนะ
นกนะ
พากันมาวิ่งก็เลย
เฮ้ยแม่
ทะลุออกมา
ตัวใหญ่
เนี่ยเส้นด้านหลังมันก็เลยเนี่ยเป็น เป็นเส้นที่เขาออกกำลังกายกันมาวิวไม่ได้สวยเพราะว่ามันไม่ใช่ชายหาดแต่มันเป็นเอ่อ
เอ
อันนี้เขาเรียกอะไรนี่
๋
เนี่ยเนาะเขาเรียก
ที่นั่ง เอาเอาไทยไง อันนี้เขาเรียกที่นั่ง
แม่ใหญ่เก๋บอกอ่าวไทย มันก็ไม่ผิดนะอ่าวไทยนะ ไม่เหมาะแก่การเล่นน้ำนะตรงนี้เพราะว่าคลื่นแรงมากแล้วก็ มีแต่โขดหิน
แล้วก็ตายได้
เนี่ยโขดหินก้อนใหญ่ๆเลย ก็จะมีคนมาออกกำลังกายเรื่อยๆ ทั้งวิ่งทั้งปั่นจักรยานนะทางเนี้ย มีร้านอาหารมีร้านกาแฟ ทางนี้ บรรยากาศดีมากเลยบรรยากาศเย็น นี่ชาวบงชาวบ้านริม ริมทะเลเขาก็มาเนี่ยแหละหากุ้งฟงกุ้งฝอยปลากระบงปลากระบอกนี่ล่องลอย โอ้นี่ นี่นี่ปลา อืม ปลาอะไรไม่รู้นี่คนหาไปไหนไม่รู้ นี่เหลือเห็นแต่แห อันนี้ก็ปลา ปลากระบอกปลาขาวปลาอะไรไม่รู้นี่เราน่าจะปลากระบอกแล้วนี่ เออ อันนี้ปลาหงทอง <laughs> นกมันก็มาหากุ้งหาหอยหาอะไรกินตรงนั้นนะ นี่สุดทางแล้ว สุดทางก็เลยจะแม่ใหญ่เก๋เลาะไปดูก่อนว่ามีอะไรแถวนี้ให้ดูบ้าง โอ้หนูเขามีคนแบบกำลังช้อนกุ้งช้อนปลา อันนี้น่าจะเป็นไอ้ที่เทียบเรือเนี่ยที่เอาเรือมาซ่อม นี่โอ้เพิ่งมาเห็นเนี่ย ที่เขานี่ มันจะมีรางเหมือนรางรถไฟอ่ะแต่ว่ามัน เนี่ยเหมือนรางรถไฟ เอาเรือขึ้นมาซ่อม
ล่องไปทะเลเหรอ
อันนี้เอาไปทำอะไรกิน
ฮะไอ้ทำไมนี่กุ้งแห้ง ที่เขาทำกุ้งแห้งกะปิอะกุ้งเนี่ย
อ๋อกะปิ
เออเคยเขาเรียกเคย
เคยเคย
เนี่ยเดินข้ามสะพานขี่จักรยานขี่ก็เดินข้ามไป
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ที่เขาบอกว่าข้างหน้านี้มัน มันสามารถเลาะไปได้อีกเนาะ
อุ้ย ไม่แย่งที่
แม่ใส่แมสด้วย
เราจะเลาะกันไปต่อนะว่ามันจะไปถึงไหนตรงนี้ อันนี้มีคนมีคนยืนเก็บเก็บค่าผ่านทางด้วยปะเนี่ย
ไม่แกเดินก่อน เดินได้เดินได้หนีลงมาเร็ว
ไม่เก็บค่าผ่านทางด้วยปะ
มาลูก
เออใจเย็นๆนะ
หนีลงมาเร็ว
ใจเย็นนะมาเป็น
พี่กลัว
มาเป็นมิตรเนาะ
แม่แล้วแม่หน่อย
อ้าวหนู
ดูดูคำมองหน้า
เอ็งก็อย่าทำ หนูอยากไปดูฝั่ง หนูไม่เคยมา
<laughs> โอ้ยอ้วนจังเลยฮะ อ้วนจังเลย
มา ไปส่งหน่อย มาแล้วแล้ว
คุยกับหมาแล้วตอนนี้
ไปส่งหน่อยนะนอนขวางทางอีก
อันนี้ก็เป็นเหมือนอะไรเนี่ย ที่ ประตูระบายน้ำโอ้
มันเป็นเหมือนเขื่อน
อืมเป็นเหมือนเขื่อนไง
อุ้ยมีหมาอีกตัว เฮ้ยแมวไม่ใช่เหรอ
เอามาทะลุมาอีกโลกฝั่งหนึ่งละ นี่พากันมาเลาะ ไปไหนอู้นู่น
ไม่ตอบ
วิ่งมารับกู
นี่เรา ตอนนี้เรารู้สึกว่า
แม่กลัว
มีหมาเห่าไกลๆนู่นนะ
เฮ้ย
แต่ว่าน่าจะไม่เป็นไรหรอกอ่ะ
เฮ้ยกลัว
เพราะว่าป้าเขาบอกว่าป้าเขาบอกว่าหมาไม่กัดนะแถวนี้
กลัว ไม่กัดจริงดิ
แต่มันเห่ามาแต่ไกลเลยอ่ะ
กลัว
อ่ะได้ยินเสียงไหม
ลุงช่วยด้วยลุงหมดตัก
เอาแม่ไอเกถือไม้แล้วครับเตรียม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
นี่มันเงียบมาเห็น
ออกมาดีจ้ามาดี
เงียบเงียบ
เอามาดีจ้า
เงียบเงียบ เงียบเงียบ
<laughs>
เงียบเลย
โอเคโอเค โอเค
เงียบอย่าเห่า ไม่ใช่คนบ้านะนี่
หมาเลยแล้ว
แหม ถอย ไปสิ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  ไปสิ
เจอไม้ไม่ใหญ่เก เจอไม้ไม่ใหญ่เกวิ่งถอยละตอนนี้
แม่ไปอ่ะ
อ่ะหลบแล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้าน
มีตัวมีตัวมีตัว
อย่าละ
<laughs>
มามา
อันนี้ก็กลัว
จริงเหรอมันไม่กัดเหรอแต่เหมือนดุมากเลยหน้าตาพวกแกเนี่ย
เออโอเคโอเคโอเคคุยกัน
ไม่กล้ากลับจะกลับได้ไหมเนี่ย เรากลัว
<laughs>
จ้า อุ้ยมันสุดแล้วเหรอ
เลาะไปเรื่อยเราผ่านด่านเอ่อสามทหารเสือนะ <laughs> สามทหารเสือ
ไม่เอา
อ่าเป็นมิตรกันละ
เดี๋ยวไม่ซื้อลูกชิ้นมาฝาก
อ่าตัวนั้นขึ้นไปอยู่บนอะไรแล้วก็ตกกันนะลงมานี่เร็ว มานี่เร็ว มามานี่มา
อืม
วิ่งทำไมมันไม่เห็นกัดเลย
มา
ทำไมมันต้องเห่าเราก่อนเหรอ
อืม เห็นไหมเนี่ยโอ้
อ๋อนี่ไงบ้านเขานี่นี่บ้านเขาอยู่นี่
โอ้ย นี่บ้านเขาอยู่นี่ นี่บ้าน
ดำ ขอบกล้วย
มามา ดำ
เฮ้ย
ดำ
ป้าเรียกเหรอ
อันนี้เหมือนอ่างเปาเลย
อ๋อ ไม่ได้เรียกหนูจ้ะ ดำ ไปต่อครับไปต่อ
โอ้ยแม่
เดินมาได้น่าจะสองสามกิโลแล้วนี่
นี่อีกแล้วตัว
คือระยะทางยังอีกไกลมากแต่มันก็ ไม่มีอะไรให้ดูแล้วอ่ะเพราะว่ามันดูดิฝั่งนี้ก็เวิ้ง ฝั่งนี้ก็เป็นแค่ต้นไม้ ต้นกระทงกระถินธรรมดาก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะพากันกลับแล้ว เดี๋ยวจะไปดูอีกฝั่ง เราไปจอดมอไซค์ทิ้งไว้ตรงนู้น ตรงที่เราเข้ามาใหม่ๆเลยแรกๆประมาณสองสามโลได้ถ้าเดินกลับเนี่ย นั่นแหละเดี๋ยวก็จะเดินกลับกัน พี่เปิดกี่โมงพี่อันนี้ร้านเปิดกี่โมง
มันเป็นบาร์
นี่ชื่อร้าน อืม แม่คูชีนแม่คูซีนนะ แม่แม่คูซีน นี่อันนี้ทางเข้านี่ ทางขึ้น แม่คูซีนรีสอร์ท
เดี๋ยวพนักงานเขาก็มา
แนววินเทจนะ
มาเก้าโมงสี่ห้า
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนั้นมันจะยาวเลย
นี่มีรูปดาราด้วยดาราเมื่อกี้เลย
ไม่รู้มันไปนอนอยู่ที่ไหน
รูปดาราเห่าเราเมื่อกี้เลยนี่
ใช่ใช่
ติดไว้เป็นแกลเลอรี่ในร้านเลยโอ้โหแน่นอนจริงเลย
จัดร้านน่ารัก
มันมันรู้นะ
เออ
คนเนี่ย
เขาจัดร้านแบบแนวแนวแบบ
ปูสด
มีมีหมดครับ
โอ้อาหารทะเลสดๆเลยเนี่ย
อาหารทะเลอ่ะ
เออ
ปูปลา
เออเราก็ลืมจดนู่นกุ้งตัวใหญ่ใช่ล็อบสเตอร์ไหม อะไรอ่ะเนี่ยหนวดยาวๆอ่ะแมงกะพรุนเหรอ
ที่ขึ้นมาได้เนาะ
ได้ได้
โอ้นี่กุ้งตัวใหญ่ ใหญ่มาก
นี่แมงดาทะเลเออแมงกะพรุนกะพรุน
แมงดาทะเล
อุ้ยสด
อันนี้ก็สั่งเมนูได้เลยเขาจะทำ
ใช่ใช่ครับแต่พวกนี้ก็เป็นปู
นี่คือปูสดๆเลย
อืมปูยังดิ้นได้อยู่เลย
อุ้ยเราอยู่นี่มาตั้งกี่ปีแล้วไม่เคยแบบมาเดินดูเลยนี่ป๊าป๊า
จะเป็นพวกปู
สด
คนปูสด
แพงไหมราคาอาหารที่นี่
ราคาปกติไหม
ปกติ
ก็
นิดหน่อยเนาะ
นี่นะครับ
เนี่ย
มีราคาไม่แพง
ร้าน
โอ้นี่ติดราคาไว้หมดเลย
ดูเก้าอี้สินึกว่าเด็ก
นี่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 
ปลาเก๋าอุ้ย ปกติ
ราคา
แบบไม่ได้แบบเวอร์วังไม่เวอร์ก็
เอ่อ มาเอ่อบางปู
ปูไป แล้วก็บอกเขาว่าซอยลงหนึ่ง
นี่ดูบรรยากาศร้าน
ซอยลง
โอ้ดูครับร้านยาวเข้าไป
เนี่ยมาต้องต้องเปิดเสียงไป
นี่ นี่แนววินเทจเลย โอ้
เป็นห้องแอร์เข้าห้องแอร์มันก็เป็น
อันนี้ห้องแอร์ก็มีนะข้างในเป็นห้องแอร์ก็มีเป็นห้องแอร์ ไม่ได้ตั้งใจมารีวิวนะครับวันนี้แต่ว่า
ไม่ได้ตั้งใจมารีวิวแต่มันน่ารีวิว
<laughs> แต่ว่าเดินมาแฮพอดีก็เลยเออแวะเข้ามาถ่าย
หามาจากไหนอ่ะคือแบบ
อืม
ตามวัดนะพวกกระโถนอ่ะ
<laughs>
ดูดิ
เขาเรียกกระโถน
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ภูมิใจไม่ใหญ่เกณฑ์ภูมิใจเสนออะไรเนี่ย
เออ คือง งงว่าพี่เขาแบบ
กระถูน
สะสมไป
ได้บานประตูอะไร
โตโตนั่งอันนี้บานประตู นี่เอาบานประตูบานประตูที่ไม่ใช้แล้วบานประตูเก่าๆเนี่ยมา
ได้บานประตูไอ้พวก
เป็นโต๊ะเก้าอี้นั่งโอ
ผมนั่งพวกนี้ก็
้
จะหา
ป้าอยากได้ช้ำเหมือน
แต่ว่าไม่ได้ทาสีไม่ได้อะไรเลยเก็บแบบมันอยู่
เออแบบ
แต่เนี่ยมันเป็นของเล่นเล่นของเด็ก
ยังไงก็ อ่าคือสภาพมันอยู่เคยเป็นไงก็ให้มันอยู่ไงเลยดูดิ
เขาจะมีจักรยานสามคันเอาไว้ให้คนขี่เที่ยวเล่น
อืม
เอาขี่ไปตรงนี้น่ะ
ใช่ใช่ขี่เล่นแล้วแต่จะขี่
ชอบไงเนี่ย
โอ้ดูเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์นี่นี่ทำจากประตูนะครับเนี่ยประตู
ป้าพี่เขาพาไปดูห้องน้ำพี่พา
เอาบานประตูมาเห็นไหมเนี่ย
น้ำก็เป็นพวกของเก่าๆของ
ดูถาดหนมครกแกก็เอามาแต่งได้ที่ฉันงง
<laughs> ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอะเนาะ
ไม่ฝาโอ่งบ้านฉันหายหมดแล้วอ่ะเนี่ยเนี่ย คือฝาโอ่งนะเนี่ย
<laughs> แม่ใหญ่เก๋บอกว่าฝาโอ่งที่บ้าน
หายหมดเลย
เออเรา ฝาโอ่งที่บ้านเราพังนี่เราทิ้ง
เราไม่เก็บ โน่นโน่นถาดสงเคราะห์ก็มีถาดนักเรียนโรงเรียนประจำถาดกินข้าวเห็นป่ะ
เออนั่น เออ
รุ่นนั้นแกเก็บมาจากไหนแกเป็นของถมแน่เลย
เจ้าของของเด็กนักเรียน
เนี่ยเก๋ตื่นเต้นมากเลยโอ้นี่ห้องน้ำพามาดูห้องน้ำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นี่มันจะเป็นพวกของเก่า พวกเป็นโตพวกอะไรของเก่าๆมีหมวก
โอ้นี่
โอ้
หมวกของชาวนามีการมีอะไร
ทำไมแกเก็บ
เหมือนเหมือนเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยเนี่ย
ใช่
เออทำไมแกเก็บไว้ได้เยอะจังเลยพี่
คนคนของเก่าเออคนคนคนเก่าเขานะ
โอ้นี่กล่องแฮกนี่ละ
เนี่ยเนี่ยร้อยไอเนี่ย
นี่ไอ้กล่องแฮกนี่เขาหากันนะเนี่ยเนี่ย
อะไร
เนี่ยกล่องแฮกเนี่ย
ไม่กลัวหายเหรอ
อ๋อพวกแฮกไอ้พวก
เออเนี่ยของโบราณเขาหากันให้ราคาเยอะเลยเนี่ย
เก่าจ๋า
พี่
เนี่ยผม
อืม
เห็นเขาถามหากันอยู่เนี่ยแต่ว่า
พวกแฮกมันมาตั้งแต่นานแล้วเนี่ย
ใช่
สวยไหมคะ เจ๋งอ่ะนี่นี่ดูที่ฉี่ผู้ชาย เอาหน้าต่างมากั้น
ใช้ บานหน้าต่าง
นี่นี่เดี๋ยวให้ดูข้างบนก่อน นี่นี่นี่ นี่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 ในห้องน้ำนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าห้องกับทำกับข้าวไม่ใช่ห้องครัวนะ
โอ้ยเป็นโตอยากได้
เออ
แดงนี่ไง
โอ้นี่อ่ะอันนี้นักร้องชื่ออะไรลินลินสักอย่างเนี่ย
ใช่มันเป็นของพวกอะไร
อ่า เออเออชื่อ
นี่ไงไอ้ตัวตัวเขา
อะไรลินลินผมก็จำไม่ได้นะเดี๋ยว
ไงลูกพี่
ทำน้อยนะ
เดี๋ยวเราไปค้นข้อมูลดูเนี่ย
มาเยี่ยมนะคะ
มีอะไรไม่
เดี๋ยวพี่จะแวะเดี๋ยวพี่จะแวะมากินข้าวป้าเล่นกับน้องดิเล่นกับน้องเล่น
เป็นภาพเก่าเลยเนี่ย
เล่นเล่นได้เล่นได้
กับพี่
อันนี้เป็นห้องส้วมเนาะ
แหม น่ารักเชียวพี่ไม่เห็นกันได้แหละ
ห้องส้วมก็ ที่กั้นก็ใช้บานหน้าต่าง
เขาเปิดสิบโมง
นึกว่าพิพิธภัณฑ์
โอ
สิบโมงถึง้สี่ทุ่ม
เออเปิดหกโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ
สิบโมงสิบ
มามา
อ๋อสิบโมงสิบโมง
โมงสิบโมงเช้าพนักงานยังไม่มา
สิบโมง สิบโมงเช้านะ
โอ้ยดีใจมากเลยขอบคุณมากเลยพี่พี่เขาอุตส่าห์ให้เราเข้ามาดูนี่นี่นี่ดูกรงนก
นี่นี่ อันนี้ก็กรงนกนะ อ่าอ่ามีคนอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่มีห้องน้ำ
โอ้ยน่ารักมากเลยนี่ห้องน้ำหญิง
<laughs> กลัวเข้ามาเจอ อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิง นี่มีอ่างล้าง หน้าล้างมือ
พี่เขาเพิ่งตกแต่งเพิ่งทำหรือว่าอาบนานแล้ว
มันมาจากที่เจ้าของเก่าเขาขายให้ไง
อ๋อ อ๋อ
คนเก็บสะสมของพวกโบราณ
อืม นี่ตะเกียงเก่า
ของของเก่าๆอ่ะ
แบบมันหาซื้อไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้
อืม
เขาก็มาเขาก็อยู่เลยเนี่ยเขา
ของหายาก หาซื้อไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ดูดิ
ป้าเขาเอาอะไรเปะเขายิงน็อตเอาเหรอ
อืมใช่อันนี้เอานั่นนี่นี่ทา
เขายิง
นี่ด้วย
นี่นี่
<laughs>
นี่แกดูขนาดกระโถนใบเนี้ย้
โอ ยห้องส้วมหรือไอห้องครัวเนี่ยนี่ก็กินข้าวได้เลยนะ
ป้าป้า เนี่ยกระโถนใบเนี้ย
แม่ แม่ แม่
เป็นกระถางอะ
ป้าป้า
กระโถนกระถาง
ป้าดูป้าดูอันนี้ป้าดูอันนี้
กระโถนทำเป็นกระถาง
เรื่องการ
อืม คือคือเอาของเก่าแล้วมาประยุกต์อ่ะคือมาประดับทำยังไงก็ได้ให้มัน
ให้มันเป็นของใหม่
เออให้มันอยู่ในร้าน
ว่าเขาจะทำเองนะดูที่เป็นจานเป็นอะไรเขาก็ข้อเป็นนั่นอ่ะ
อืม ก็คือเอาของเก่านั่นแหละแต่ว่าให้มาประยุกต์ไงให้มันเป็นให้มันทำไงให้มันอยู่ในร้านได้ให้คนได้เห็น
ใช่ใช่
สุดยอดเลย
เอา
สุดยอดสุดยอด
ไอเดียดีๆแบบนี้ใครจะทำก็ทำนะครับใครเปิดร้านอาหารร้านอะไร
อุ้ย
ยอด
อันนี้ก็เป็นเจ้าถิ่นที่เฝ้าร้านอยู่นะนี่ดารานะเนี่ย
ตกใจหมด
มันไม่ไม่ขาดถ้าถ้าไม่อยู่เขา
อืม
จับหัวหน่อย
ก็
ก็คือตอนนี้เริ่มชินกันแล้วเนี่ยรู้รู้จักกันแล้ว ไม่เห่าแล้ว
มันเป็นของเก่าๆทั้งนั้น
ฉันจะแอบหยิบกลับบ้าน เขาไม่เห็น
<laughs>
โดรุ่นเก่า
อืม
อันนี้พี่พี่
เหมือนที่ที่วัด
พี่เขาดูแลที่นี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
รู้รู้ไหมว่าเขาขายเท่าไหร่
พี่ชื่ออะไร
ผมชื่อ
อุดมนะครับพี่อุดมก็ดูดูอ่าพี่อุดมดูแล
ใจดีมาก เราไม่รู้จักกันน่าจะมาแต่แกแบบโหให้เรา
พี่อุดมดูแลที่นี่นะแต่นี่พาทัวร์เมื่อกี้ พาดูแนะนำร้าน
มือพระมีที่ติด
บางทีคนเขามาร้านมันปิดไงเขาขอนั่งผมก็ให้นั่ง
แม่ แม่ แม่จ๋า
อืม ครับก็ดีอ่ะ
แม่เก่ง
ตอนค่ำก็อาจจะได้บรรยากาศอีกอย่าง
เด็ก
ใช่
หนึ่งเนาะ
น้อยไง
ใช่
เปิดฟงเปิด
ลูกน้อง
ช่วงกลางคืนน่ะน้ำมันจะขึ้นแล้วก็มันบรรยากาศมันจะดีมันจะลมมันจะเย็น
ไฟมา อ่า
ไม่พวกหนูชอบของเก่าป่ะหนูลูกชายหนูเขาก็ชอบนะแต่เขาไม่ได้มาเขาไม่เคย
ของเก่า
นี่ตอนเย็นตอนเย็นน้ำก็จะขึ้นมาแล้วก็บรรยากาศลมพัดเย็นๆมาก็โอ้ ครับพี่ขอบคุณครับพี่อุดมครับ
พี่ขอบคุณนะคะโหสาให้เราชมร้าน
นะคะแล้วก็
ร้านแม่ครูซีน
คูชิน
แบบไม่ได้ตั้งใจมารีวิวอะไรนะครับแต่ว่าเราเข้ามาก็เห็นบรรยากาศแล้วก็ร้านการตกแต่งร้านน่าสนใจมากก็เลย เข้าไปดู
คือจัดร้านได้แบบ
<laughs> แม่ใหญ่เก๋ชอบมากเลยแม่ใหญ่เก๋บอก
ตอนแรกแบบ
ทำไมของเก่าบ้านกูกูทิ้งหมดวะกูไม่เก็บไว้
เออแบบ
เออ สามกิโลได้นะที่เราเดินกันไป ตอนนี้ก็กลับมาถึงแล้ว กลับมาถึงตรง เอ่อรถมอไซค์เราแล้วนะตอนนี้
จักรยานยังแซงเราอ่ะ
รถยังไงให้จักรยานแซง จักรยาน ปั่นเร็วกว่ามอไซค์เลย
อ่ะ ปัน
ปลา
แก้วเท่าไหร่
ยี่สิบ
มีน้ำขายริมทะเลด้วยนี่ ดูแก้วยี่สิบบาทดูดูนี่
ใช่
แบบ
แก้วยี่สิบบาท
ไม่รู้พ่อค้าเขา <coughs> ประชดหรือเปล่า
เราไป
<laughs> พ่อค้า
นี่ปกติขนาดนี้สามสิบแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ประมาณนี้แก้วยี่สิบแก้วยี่สิบ
แซวยี่สิบเนี่ยพ่อค้าใจดีดู
มีหมดเลยน้ำมีทุกอย่างเลยเนี่ย
น้ำกระติก
โกโก้ลำไยชาเขียวกระเจี๊ยบเก๊กฮวยชานมชามะนาวชาดำ
อ่า อ่าอ่ะ
กาแฟโอเลี้ยงยี่สิบบาท
อ่ะ แก้วใหญ่มาก
มันไม่ใช่
แก้วใหญ่มาก หากินได้อยู่นี่ที่เดียวเลย
เออ
ใช่ แล้วที่
ยี่สิบ อ่ะ
หาที่ไหนถูกกว่านี้ไม่ได้แล้ว
กินไปดูพี่เขาตกปลาไปด้วยนี่
อืม
ปลาอะไรนะปลาจวดเราเห็นเขาจับ
ปลาจวด
ขนาดน้ำแรงนะ
ปลาจวดปลากด